เดี๋ยว คนก็เห็นหน้าจริงหนูหมดแล้ว
หยุดดิ หยุดกี่โมง
คนก็เห็นหน้าจริงหมดแล้ว
เอาวุ้นเส้นไหม เอาไหม
เอา ฮะ
กินไหม
มีไก่ย่างกินไก่ย่างใส่ไม่เป็นใส่ฟิลเตอร์ไม่เป็นหนูใส่ให้หน่อย
หยุดดิพี่พีชหยุดกี่โมง พี่จะหยุดไหมเนี่ย คือเราเป็นผู้บริหารแล้วทำตัวแบบนี้แล้ว
ไม่เล่นก็ได้
คือเราจะเป็นผู้บริหารหรือเราจะเป็นอะไร
ไม่ดูแล้ว ก็ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับ ใส่ฟิลเตอร์แล้ว
แต่ว่า พี่ปูให้เขาสิคะ
พี่ปู พี่ปู เรามาเหมือนกับแบบ ปุ๊บ
ไหน
เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวนะ
ของพี่ปูไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เลย
ไม่ ต้องอย่างนี้กัน แล้วเดี๋ยวพอหันมาใช่ไหมพี่ปูก็จะบอกว่าอุ้ยลืมใส่ฟิลเตอร์นะ
อยู่กับแน็กมากไป
อุ้ย
ที่หลังไม่ให้ไปแล้วนะ
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยค่ะ น่าเกลียดมากพี่พี
ที่หลังไม่ต้องไปหาแล้วนะแน็กอะ
ไม่ดีเหรอ
หยุดดิ หยุดกี่โมง
เขาโมโหแล้ว วันนี้ไปไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังสิ
ไปสำเพ็งแล้วก็ไป
ไป
เมกาพลาซ่า
เปิดโลกกว้างมา
ขับรถไป
จากฝั่งบ้านเขาเป็นไงบ้าง
เหนื่อย
ทำไมอ่ะ ขับอะไรไปขับอะไรไป
รถยนต์คันจิ๋ว
รถจิ๋วไปเนาะแล้วอัดกันไปเต็มรถเลยของก็เยอะ
รถ ใส่แทบไม่พอเอาไหม
วุ้นเช่น
อ๋อพี่ปีกินข้าวแล้วนี่ลืม
ไม่เดี๋ยวกินไก่เห็นมีไก่อยู่ มาแล้วมาแล้ว
มันใส่อะไรผสมลงไปได้อีกไหม เส้น
ใช่เหรอ
ใส่ได้แค่หมูป่ะ
เมื่อกี้นะครับไอ้เจ้าตัวเล็กนี้อือบนพรมอีกแล้ว แสบมาก เดี๋ยวนะพอ ไม่ก็ไม่เห็นทุกคนเล่นกันบ่อยอ่ะแบบ อารมณ์แบบอุ้ยเปิดมาลืมใส่ฟิลเตอร์อ่ะ เขาไม่รับมุกเราเลย <laughs> จริงๆเขานั่งเท้าเอวอยู่นู่น เดี๋ยวรอพี่จุ๋มมาก่อนเดี๋ยวเราเล่นกับพี่จุ๋มก็ได้ครับ <laughs> เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามากินกันอาหารเต็มเลย
นี่คืออาหารเย็นของ
แน็กไม่ผิดแน็กตลกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจอแน็กด้วยครับ
ใช่
แล้วก่อนที่ไปเจอแน็กผมไปสอบ พรุ่งนี้ผมมีเรียนหนังสือแล้วต้องสอบตลกมาก
พี่เลิกกี่โมง
พรุ่งนี้เหรอครับสอบเสร็จน่าจะ4 โมงสอบป.เอก
ว้าว จริงเหรอเนี่ยพี่พีเล่นปอเองเหรอ
ใช่ครับเรียนมานานโอ้โหเป็นปีแล้วอะ
พี่ต้อง
มาแล้ว เดี๋ยวนะทุกคน พี่จุ๋มครับ
เขาเล่นกับใครไม่ได้ละเขาเล่นกับพี่จุ๋มละ
เขาไม่เล่นกับเราครับ
อะไรนะคะ
เจ้าของบ้านเขาไม่เล่นกับเรา เดี๋ยว
บุ๋ม
พอผมหันกล้องไปอ่ะพี่จุ๋มจะพูดว่าอุ้ยอุ้ยใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อยลืมใส่ฟิลเตอร์นะครับ
อ๋อ
เฮ้ยนี่มันหมดอายุยังอ่ะ
ให้หนูพูดไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
มันดูวันหมดอายุที่ไหนอ่ะ
กำกับบอกบท
พี่ปูมันดูวันหมดอายุที่ไหน
อุ้ยอุ้ย คุณพี่ใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อยสิคะ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อนเป็นไง
เดี๋ยวนะคะไม่ขึ้น
นี่ใส่แล้วใส่แล้ว ผมเล่นอย่างนี้
อ๋อ
แล้ว อันนี้เขาบอกเล่นอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ซื้อมาใหม่พี่จุ๋มอันนี้พี่พิมพ์
นี่ไงนี่ไง
อันใหม่อันเก่าทิ้งหมดแล้วค่ะอันเก่าทิ้งหมดแล้ว
ใหม่ใช่ไหม อ๋อโอเค
แต่มองไม่เห็น
อุ้ยอยู่บ้านนี้เก่า
แปลกๆไม่รู้
เดี๋ยว
นี่มันมี
อันนี้นานยังพี่พีท
อะไรนะคะ
ไหนตรงนี้
ไม่
ดูวันหมดอายุก่อน
นี่ แต่ปูมองไม่
หมดแล้ว
หมดอายุวันไหน
วันที่15
ไม่ใช่
2015
ไม่น่าจะกินได้แล้วนะ
2003
ตอนนี้ 2,000อะไรแล้ว
มันไม่มีวันหมดอายุด้วย
2024 2027แล้วค่ะพี่ปู
ไหน
กินไม่ได้แล้ว
หรือวันผลิตหรือวันผลิต
กินไม่ได้แล้ว
มันยังไม่ได้แกะเดมอะไรเลยหนูทำมาแล้วอ่ะดูดิกินได้ไหมแต่มันดำจังอ่ะ นี่อันนี้คือ
หมดอายุแล้วค่ะคุณหมู
ฮะ
หมดอายุแล้ว
อันนั้นชิมไปแล้วด้วย
อันนี้มันคือน้ำต้มยำมันจะเป็น
เขาทำหมดอายุ
ยำได้ไง
เออมันมีน้ำยำ
คือ อ๋อเมื่อกี้สรุปหมดอายุแล้วหนูต้มไปแล้วเหรอ
ต้มยำกุ้งไม่น่าจะดำขนาดนั้นนะ
มันไม่ใช่ต้มยำ เออมันดำไปอ่ะ
มันหมดอายุไปแล้ว
แล้วผม
พรุ่งนี้ไปทำงานไม่ได้ละ
เดี๋ยวท้องเสีย
ลาก่อนนะคะพี่ปู
พี่ปูพรุ่งนี้ บุ๋มลานะครับ
พี่แตก จะบ้า
พรุ่งนี้เรามีเตรียมด้วย
ปี2000เท่าไหร่นะ
15 บาท
ผลิตวันที่3เดือน3
อะไรนะ
ใช่
อะไรนะ
ผลิตวันที่10เดือน3 2015เนี่ยเลยพี่ปู
เป็ด เป็ด
แล้วนี่กี่ปีละ
อ้อนมันอ้อนครับ
ปีนี้ปี
อ้อนเหรอ
ต้อง
2567
ไม่ใช่แล้วไม่
40 กัน 40เท่าไหร่
10 กว่าปี
หมดมา 5 ปีละ
ปะ
อันนี้
ประมาณ
ใช่เหรอวุ้นเส้นหมดอายุมา 5 ปีแล้วเหรอ
ตอนนี้ 2560
แล้วหนูชิมไปแล้วนะ
โอ้หนูตายละ ยาแก้แพ้อยู่ไหนเนี่ย
พี่พีแล้วพี่พีไม่ดูของที่อยู่ในบ้านเลยค่ะ
แย่มากโคตรแย่
14 ปี
หมดอายุมา 5 ปีแล้ว
ได้ปะเนี่ยถึงปะเนี่ย ไม่ถึง 5 ปี
2,000 เท่าไหร่
แล้วเอาไปต้มกิน
2024
เออแล้วนี่
5 ปี 4-5 ปีแล้ว
อะ
2015
หรอหมดอายุไป 5 ปีแล้วเหรอ
ไม่ได้
คืออะไรของพี่พีน่ะ
ตลกมาก
2015
หมดอายุตั้งแต่ปี 2015ก็บ้านเด็กผู้ชายอะครับ
ทำไมพี่พีไม่ ดูแลเลยคะ
คือหนูตายแล้วตอนเนี้ย
6ปี 7ปีแล้วค่ะ7ปีแล้ว
อ้าวบุ๋มมาโมโหพี่ได้ไงอะ
พี่จุ๋มต้องลืมของในตู้ของพี่พี
พี่จุ๋มกินกับหนูป่ะ
อันนี้คือใหม่
มันคือแผนการมันคือแผนการค่ะ
โอ้ยถ้าไม่รักก็ไม่ต้องฆ่ากันเนาะ
ไม่ใช่
เสียแล้ว
อ๋อจริงๆก็เพราะมันเป็น2024นี่ไงพี่พี
อันนี้ซื้อมาใหม่ ใช่
มีใครอยากได้
อันนี้เหมือน 2024
วุ้นเส้นสำเร็จรูป
นี่ไงเนี่ยเขาบอกให้กินก่อน 25เดือน11
อือฮะ
224
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
ที่หมดอายุ
แต่อันเนี้ยไม่ได้แน่ๆ
คือมองทางไหนก็ตายอันเนี้ย
ที่หมดไปอายุไปแล้ว9ปีไหมครับ
แล้วหนูกินเข้าไปแล้วอะ
ใช่
เราประมูลแข่งกันได้นะครับใครอยากได้
2024
อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันชี้นำ
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผิดไปแล้วครับ
แต่อันนี้ก็เพิ่งซื้อมา
ไหนคะพี่ปูใช่อันนี้เพิ่งซื้อค่ะ
คือตายได้นะ
ช้างน้อย
สภาพเนี้ย
อันนี้เสียดายมันเสียแล้ว
ต้มยำกุ้งกลายเป็นสีดำเป็นสีน้ำตกเลย
แล้วหนูชิมเข้าไปหนูเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตลกอะหมด
พี่จุ๋มมาชิมตามหนูเหรอ
อายุ9ปีจริงๆเพิ่งเห็นเหมือนกัน
อยู่ที่ท้องเสียง่ายจะตาย
หรอคะ
หมดอายุวันที่10เดือน3ปี2015ครับ ก็ถ้านับจนถึงวันนี้ก็หมดอายุไปแล้ว9ปีนิดๆแต่จริงๆก็
อันนี้คือทิ้งหรือให้อุ่น
มันเสียอันนี้เสียแล้วพี่ปู
ยังกินได้นะ
ตอนแรกเข้าตู้เย็น
พรุ่งนี้หมดอายุ9 ปีกินได้ไหมครับ
เสียดาย
ถ้าเขาบอกว่าได้ใครได้กิน
ลูกมาหนูจะเทไอ้เส้นมาม่าคุณบุ๋ม
อันตรายมากพี่พีท ว่าพี่พีทจะหยิบอะไรกินต้องดูก่อนนะ
ระวังขยะอีกเสีย ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ไม่มี
โอ้ยทุกคนมาเต็มเลย
นี่ทุกคนมาดูเมนูหนู
เมนูอะไรคะ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาละ
เย็นตาโฟต้มยำไฟ
งั้นดูแต่หน้า
อันนี้กินได้พี่ปู
เดี๋ยววันนี้เราจะปักปุยนุ่นนะ
พี่จุ๋มอันนี้ด้วย
ค่ะ
นั่นน่ะที่ผมถือไปเอาไปทิ้ง
ไข่อยู่ไหนอะ
นั่นน่ะ
ไปในใต้ทิ้งเอ้ยในใต้ตู้ค่ะ
เขายังไม่ว่างเล่นกับเราเดี๋ยวเราก็ทำไอ้นี่แป๊บนึงนะครับ
เขาทำ
เดี๋ยวเราก็ทำอาหารเสร็จก่อน
มะนาวพี่ปูยำยังไม่ใส่มะนาวเลยพี่ปู
ว่าไปวาง
ยำแหนมค่ะ
เนี่ยไปวาง
แม่บ้านตัวน้อยวุ่นวายอย่างนี้ทุกวันตลกเนาะจริงๆอ่ะมันสนุกเพราะว่า เหมือนเรามีเพื่อนเล่นเพิ่มอ่ะ
เฮ้ย
กลับมาเหมือนแบบปกติก็คือกลับมาจากที่ทำงาน อารมณ์เหมือน ตื่นไปโรงเรียนอ่ะคือกลับบ้านแล้วก็จะเจอเพื่อนที่บ้าน
พี่พีมีของให้มา
อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะ
ไม่มาเอาเปล่า
ให้ปลา เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ก็ได้ครับ
อุ้ยมะนาวหอมอ่ะขอเซียวหนูจะทำ
แล้วดู สิ่งมีชีวิตเต็มไปหมดตอนนี้
เอาพี่พีปักปุยนุ่น
ปักปุยนุ่นปักปุยขอปักปุยนุ่นด้วยนะครับ
อธิบายก่อนแล้วค่อยปัก
อุ้ยคนมาเต็มเลย
มือถือหนูไปไหนอ่ะ
อยู่บนโต๊ะ เคาน์เตอร์นะ
มา
ดู
พี่ปู
ว่ามีสิ่งมีชีวิต สายพันธุ์ต่างๆด้วยนะครับ
เอาแล้วพี่คิวกินอะไรอ่ะตอนเย็น
คุณพี่กินข้าว
กินข้าวไปยัง
น่าจะกิน
ไม่เหรอ
คุณพี่กินไปยังคะ
กินไปแล้วตอน6 โมงกินบะหมี่ไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยกินเพิ่มครับแป๊บนึง
กินอีกค่ะ
กินอีกกินอีกได้เดี๋ยวกินอีกครับ คนมาเต็มเลยมาดูผมทำ
แต่ว่ายำแหนมคุณพี่น่าจะกินไม่เป็น
อาหาร เดี๋ยวนะ ให้บุ๋ม เขาอยู่กับลูกของเขานะครับ
นี่ดูดิ ดูเมนูหนู ครัวเละเทะไปหมดเลย
บุรพา
กลัวเละเทะปะ
หนูห้ามกลับบ้านนะเขาเฉาแน่เลยเขาต้องเป็นซึมเศร้า
เราอย่ามาแสดงละครต่อหน้าผู้ชม เราอยู่ได้
<laughs> อะไรอ่ะ
คือพีทอยู่ได้
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะวางยาบุ๋มนะที่ให้กินมา
พีทไม่ต้องแสดงละครค่ะพีทอยู่ได้ค่ะ
พี่ ให้บุ๋มกินมาม่าหมดอายุ9 ปีอ่ะ
พีทแสดงละครแล้วหนึ่ง
เขาอยากให้หนูเล่นมุกอันเมื่อกี้อ่ะให้ดูอ่ะ
อุ้ย นี่มันอะไรเนี่ยทำไมแบบห้องครัวเรากลิ่นไม่ fresh เลย
เดี๋ยวปักยังไงหนูปักให้ก่อน
บ้าจริง ไม่ต้อง
ไม่ปักเหรอ
หันมามองก็หูบีมันเอาบุ๋มเล่นแล้วพี่ไม่ทำมองมุก
เขาผิดไปแล้ว
บุ๋มเดินอย่างสวยเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่ โอเค3 2 1
บ้าจริงห้องครัวทำไมแบบกลิ่นทำอาหารแล้วมันแรงจัง
มีจอไม่ดีแล้วแต่เห็นเรา
สงสัย ปุยนุ่นเนี่ยนอกจากจะเป็น body mist แล้ว
เรายังใช้ฉีดห้องได้ด้วยเหรอคะ
เราต้องฉีดห้องแล้วล่ะ อยากให้ห้องเป็นกลิ่นแบบไหนคะ
อันนี้คือกลิ่นอะไรอ้าว
กลิ่น fresh fresh ก็ต้อง charming bright
แล้วหันกลับมายิ้มหันกลับมายิ้ม
ใช่นะแม่ charming bright หรือว่า วันนี้พี่พีทแบบกลับมาบ้านอ๋อเดี๋ยวพาไปทีละที่เดียวกัน อันนี้แบบห้องครัวจะได้มีความ fresh
<laughs> หนูเปิดดูดควันไม่ไอ้นี่มาก
หรือ
หรือ
วันนี้ ผู้จะมาบ้าน กลิ่นเซ็กซี่ butterfly มารายงานตัวตัวนี้ต้องมาแล้วเดินสิคะพี่เดินทันไม่ทันผมค่ะ
มา
พี่ตามมาให้ทันค่ะ อย่าได้เห็นรหัสห้องนะคะ
กินฟุ้งออกมาเลยกินบะหมี่ที่หมดอายุไป9 ปีใช่ไหมครับ
เพื่อนๆบอกอาหารจะไหม้ไหมคะ
เออว่ะ โอ๊ยจำรหัสห้องไม่ได้
โอ้เพื่อนๆแซวว่าพาพี่พีขึ้นห้องแล้ว
หรือ จะเป็นกลิ่นนี้เผื่อว่าพี่พีชจะกลับบ้าน ก็ฉีดฉ่ำไปเลยค่ะสีม่วง รักหนูลงหนูรักหนูลง
<laughs>
เซ็กซี่
ไหนทำท่าเซ็กซี่ก่อน แล้วหันมายิ้มกับกล้องค่ะ
ก็จะต้องใช้สีนี้
โอเค เซ็กซี่คือสีม่วงนะครับ
หรือ คุณเหนื่อยแล้วค่ะพี่ตังมาให้เร็วๆค่ะ หรือ พี่ช้าไปค่ะ อีกสองกลิ่นพี่ต้องคิดแล้ว
ว่า
ว่าจะทำอะไร ผมคิดแล้วสองกลิ่น
พี่ปูจะกินปลาร้าสับเหรอคะ
ค่ะ
หนูทิ้งเลยนะ
ทิ้งเลย
หรือผู้ชายกำลังจะกลับบ้าน แล้วก็ใช้กลิ่นนี้ฉีดให้ผู้ชาย นัวดีกว่า อันไหนเอ้ามันเหมือนกันสองอันนี่ของฉันไหนนี่ มีน้องหมาด้วยพี่พีเดินตามเหนื่อยไหม
เหนื่อย
นี่ค่ะ กลิ่นนี้สำหรับคุณผู้ชาย
ไหนคะ โอเค
เราต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สป่ะ พี่จุ๋มเหมือนแพมเพิร์สเขาตึงแล้วอ่ะ
อย่างงี้ชินไหมชินไหม
รส เลือกเอาได้ตามใจชอบ
เฮ้ยถ้าส่ง
ค้าง
ฮะ
ค้างเหรอ
แล้วไงต่อคะ
เดี๋ยวไม่ น่ากิน
หมดอายุไหม
อันนี้ไม่หมดเพราะว่าหนูกับพี่จุ๋มคนซื้อมา
ตลกมากเมื่อกี้ถ้าหนูกินมาไอตัววุ้นเส้นหมดอายุ9 ปีไปแล้วอ่ะเป็นตำนานเลยนะ
แล้วคุณบุ๋มแปลกๆอ่ะ
ไม่หนูก็งงอยู่ว่าสีมันแบบ
อ่ะ ปิด
แข็งปะ
ขอตะกร้า
แล้วเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้นะครับทำไม่เป็น
เอาแม่แบ่งกับหนูไหมพี่จุ๋มมันเยอะอะ
คุณพีไงพี่ไม่ได้กิน
อุ้ยอุ้ยโทษค่ะ
พี่พีเขากินข้าวมาแล้วเอาไหม มีจานไหม
นี่ใส่นี่ไว้ให้พี่ เนี่ย พี่ผม ช้อนใหญ่ตักเลย วางไว้ก่อน
เพื่อแผ่ทุกคน
คุณพี่เอาไหมคะ
ผมเหรอว่าจะกินไก่ที่อยู่บนโต๊ะ
ผัก อ๋อไก่ย่าง
ไก่สีส้มอะครับ ยังไงคะ ฮะ
เลิศ
คนสวย
พี่หนูขอโคซิโร่หน่อยดิ พอนี้กินข้าวได้หรอ
ได้สิเดี๋ยวเอาอะไรมาปูก็กินได้
จะเอาอันนี้
เอ้า อะไร
พี่ปู แม่เลยอ่ะ
คือ ทำอะไรอะ
แม่เก็บอึลูกก่อน
คือได้หรอคะ
ใช่
ไปดีๆหน่อยนะ
กินไม่
แล้วเขาต้องเดินหมด แล้วเขาไม่ต้องตามหนูเหรอ แล้วดูท่าอุ้มถ้วย
อุ้ย
เอามีไฟได้ยังไงคะ มีไฟได้ไงคะ หนู อยากให้หนูเล่นมุกเมื่อกี้อะ
ฮะ
เอาแบบมืออาชีพอะนะทำให้หน่อยนะ ทุกคนอยากเห็นไหม มุกแบบตอนเปิดมา แล้วบุ๋มก็จะพูดว่าไอ้ลืมใส่ฟิลเตอร์ ได้ไหมคะ ขอแบบมืออาชีพ แบบนักแสดงมืออาชีพ ได้ไหมคะ ทุกคนจะอยากเห็นไหม
จะปักหมุด
เอาเหรอ
ให้เขาเมากันสองคน
เอาพี่ปูกินอะไรอ่ะ
พี่ปูสองอันนี้ใช่ไหม ไม่เห็นมีขวดเดียวเลยอ่ะ
มีอยู่อย่างนั้นมีนะ
เดี๋ยวต้องปักน้ำหอมแล้วนะครับ
คืนนี้เหรอดูให้หน่อยหน่อยได้ไหมคะหนูทำถูกปะ โอเค สี่ตะกร้า
อืม พี่ให้ลูกค้าเช็คแล้วเขาบอกว่าตะกร้าครบ ปักได้เลยเดี๋ยวเขาทำ flash sale ให้
เรามีตัวเราเองจอยักษ์อยู่ด้วยนะ เราจะเห็นทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวนะ
พี่ปูพยายามไป present แน็กแล้วแต่เขายังไม่ซื้อพี่
เรื่องอะไรคะ
ใช่เหรอ
เนี่ยจออยากได้
ทำไมอ่ะ
จอมันเจ๋งอ่ะ
แล้วเขา
อันไหนหรอครับเดี๋ยวนะวันนี้เรามีปุยนุ่นเนาะ
ขอกินยำแหนมหน่อย
ปุยนุ่นนะครับน้ำหอมที่เราเป็นพรีเซนเตอร์กันนะ
จอมันเจ๋ง
ถ้าใครอยากได้กดได้เลยนะครับในตะกร้าเนาะเดี๋ยวจะมา
เอาไปอย่าไปดิพี่พีค่ะ
ไม่อยากจะให้บุ๋มเล่น
มันเวียนหัว
อยากให้บุ๋มเล่นมุกนั้นหนึ่งทีเอาแบบมืออาชีพแบบนักแสดงมืออาชีพ
หนูยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าตอนนี้หนูกำลังจะแบบเป็นบ้า
มะนาวให้หนูกินข้าวก่อนแต่ทุกคนอยากเห็นทุกคนอยากเห็น
เฮ้ยดีๆไปใส่แพมเพิร์สไปลูกไป
ทุกคนอยากเห็นบุ๋มเล่นมุกไหมครับ <laughs> บุรพาเหรอ ทุกคนนะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้เล่นมุกแบบ
โอ้โหดูท่าหนูในกล้องก่อนไม่แคร์เลย สภาพ
อย่า เดี๋ยวกัน ไม่ยังแป๊บนึงนะครับ
พี่ว่านะพี่พีทไปทำงานเขาต้องรีบอยากกลับมาบ้านแน่
ใช่มันจะมาเจอบุ๋ม
คือหนูทำให้มันจบไหม
อ่ะเอาพร้อมยัง3 2 1
โอ้ยพี่พีลองใส่ฟิลเตอร์นะหนูแก่หมดเลยอ่ะเขารู้ความจริงหมดแล้ว
ลุกลนลุกลน
ลูกเลิน คือกล้องก็ถือเบี้ยว
เอาใส่ฟิลเตอร์ก่อนอ่ะจิ้ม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 อันนี้บอกใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ก่อนนะ
ผมเล่นให้จบจบ
กลับมาแล้ว ให้มันจบ
ไม่งั้นเขาไม่จบจริงๆ
มันแบบเหนื่อยเกินอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าถูกดุพร้อมกันนะครับ
คือทำให้มันจบ
มีแต่คนพิมพ์มา
ไปใจยัง
ทุกคนสบายใจแล้วนะ
เอาตั้งไว้
ตลกอ่ะ
ปุยนุ่นให้เอากดตะกร้าได้เลยนะคะ นะรับปุยนุ่น
เดี๋ยวพี่ปูขอ flash sale ให้ก่อน
เดี๋ยวนะ